น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เออสวยน้องหัวน็อกน็อกสอง
สวย ล็อกมาผมจะถึงแล้ว
น็อกตายเลย
สวยเนี่ย มีคนร้อนอีกแล้วหนึ่งนาย
ทำไมวะด่าอีกเหรอ
เขาบอกโอ๊ยอะไรวะ
อะไรวะ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
ก็คือคนนี้ถ้ายิงผมได้ก็น่าจะด่าผมยับอ่ะเนี่ยเขายิงผมไปแล้วเขาเลยบอกอุ้ยอะไรวะ เพราะผมโดนเนี่ยไอ้นี่อยู่อ่ะออกเลย เฮ้ยทำไมรอยเท้ายังขึ้นข้างบนนะพี่นัทคุณตี้ปะเนี่ย
ตัวคานพี่ดิตัวคานพี่ดาดฟ้า ขึ้นไปซ้ำมันดิ
คุณตี้มันมีใจเย็นอีกตี้หนึ่งทางนั้นอ่ะ เอ้ยไม่ได้อยู่ดาดฟ้า
นี่ไงคานอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ลงมายังไงวะ
แต่ว่าใจเย็นยังมีคน พี่ค่าใจเย็นกัน
ลุย อุ้ย
เฮ้ย
ตาย นี่ไง ตายเลย
รีเฟกคมจัดตอนนี้
กระสุนแม่งอย่างเยอะ พร้อมละฟูจัด
ลายเครื่องบิน กูมาลอสเรียวเนส เอาเลยแป๊บ ยิงบัตรก็โคตรเยอะเลยมี กระสุน ไม่ได้เล่นนิดหน่อย
พวกนี้ไม่ค่อยได้แตะโมบายเลยแม่งเข้าแต่ GTA
เฮ้ยพี่อะแตะบ่อยกว่าผมอีก
เออก็เล่นบ้างแหละแต่ไม่ค่อยเล่นบ่อย
ดูอย่างพี่โจ้เนี่ย 4 วันไม่เล่นเลย
ใช่เหรอโจไม่เล่นเลยเหรอ่ะ
ได้วันที่5วันเดียว1 ชั่วโมง
เกิน
<laughs>
เกิน เด็กร้านเกมไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ของพี่นะแตะเยอะสุดแล้วมั้ง
เออเล่นบ่อยอยู่ ช่วงค่ำๆขอบคุณดาว20ดวงครับ
มีคนโคตรเยอะ ในที่สุดก็ได้ไปเจอลายเส้นงัดให้ทัน <laughs> ลายเส้นที่ว่าโหดเดี๋ยวเจอโทนี่เส้นที่ว่าโหดอ่ะ
สุดแม่งก็เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยข้างหน้ามีคนวิ่งโทนี่
ตรงไหน
ขวาเนี่ยคนหรือบอทไม่รู้บอ ท
Watch out!
อ๋อ
น้องน้อง
ผมเองพี่ คุมไม่อยู่อ่ะ
มึงไม่เล่นเลยอ่ะมึงไม่เล่นเลยอ่ะ
ตอนนี้คุมพีซียังโหดอ่ะ
พี่ก็ไม่เข้าพีซีแล้ว เล่นตีช่วงนี้
ไม่มีคนลงเหรอ ต้องมีดิ
เปลี่ยนรถดิ
โอ้
รอ เฮ้ย M4 ข้างในเอาปะ
ไม่เอาพี่ขึ้นมาเร็ว
ออกได้แล้วเหรอ
เปลี่ยนรถก่อน มันอยู่ลอสกันเหรอ
มั้ง
คุมไว้กับแบริว
คนเลยเยอะจังวะ
บอดทางนั้นวะพี่
ว่าที่แรงข่าวอะเนาะ เด็กเดินเด็กเดิน
เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
เคมาเองผมเคมาเอง
น็อก
น็อก
สวย พี่เบาก่อน
เดินมาตัวเดียว
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เหลือตัวเดียวละ น่าชั้นบนสุดต้องขึ้นมาแต่เพื่อนแต่ยังไม่ขึ้นนะในอาดักอยู่ดักห้องเล็ก ข้างนอกมากระโดดข้างนอกก่อน
ข้างนอกข้างนอก เอาข้างนอกก่อนมา
มาดิพี่มาดิเฮ้ยติดอะไรอ่ะ
บอท ไอตัวข้างบนมีอยู่ปะเนี่ย
มีเสียงยังกระดึบกระดึบอยู่เลย
พี่รออยู่
ระเบิดเช็คได้นะพี่
ได้ได้แป๊บนึง มีน้ำ
ผมจำได้มีสองเสียงเว้ยมีเสียงดาดฟ้าเสียงชั้นบน ต้องไม่มีอุ้ย
เฮ้ยไฟลามออกมาข้างนอกเฉย
ทำไมไฟเป็นอย่างนี้วะไฟไปข้างในไม่ใช่หรอ
เออข้างในไง มาออกพร้อมกันมา
มันชอบบั๊กอะ น่าอยู่ข้างบนละผมว่าผมน่าจะหลอนเสียง
ไม่มีไอ้นี่โดดลงไปแล้วมั้งเฮ้ยเนี่ย
เอ้า
ตาม
มันมีเสียงคายิงมาข้างล่างอะหรือข้างบนวะ
คาอยู่ด้านหลัง
เอ้ยล่มใครวะพี่ นัท
Watch out!
หึเฮ้ย ที่สูงปะวะ
เปลี่ยนปะล่มใครไม่รู้
ทำไมเห็นอะ
เนี่ย
Watch out!
มีคน
ไหนอะ ตายเลย ตาย มีคนยิงมาไกลว่ะแถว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 เนี้ย
หมดละ
มา เนี่ยแถวเนี้ย
Watch out!
เก็บของแป๊บ ดูให้หน่อยนะพี่เก็บของ
อืมดูอยู่ดูอยู่ เฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ยมีคนเดินมาพี่นัท
บอดบอด
สวยพี่
ไปเถอะ ลุยต่อ
ยางผมแม่งเริ่มไอ้นี่แล้วอ่ะผมต้องเปลี่ยนยางหูฟังใหม่แล้วอ่ะ มันเริ่มหลุดแล้ว
ที่มาใช้เซนเซอร์ตอน เสียงแม่งดังเลย
ใช่ป่ะถ้าใช้แล้วหลุดบ่อยๆต้องเปลี่ยนนะพี่นัท
ใช่ยางมันขยายอ่ะ
ไป
อยากได้กรอบ
เฮ้ยเอารถดอมเราดีกว่ารถดอมเราเร็วกว่าเยอะ
ยิงสาว
นี่ขนาดไม่ได้เล่นบ่อยนะครับถ้าเล่นบ่อยจะขนาดไหนอะ
<laughs> หมดเกิน
ใครมาตินมีคนเว้ยพี่นัท
อืมไปเด็ก
เขามาเม้นใน stream ผมอยู่เฮ้ยมีคนวิ่ง
ตรงไหน ไหนวะ
Marked a location.
คน
โอเค
กดจุดแรกว่าว
ไปไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอาแม่งเลย
อยู่คอนเหลืองเลยที่ mark เลยเกาะกลาง
เออรออยู่รออยู่ เล็งรออยู่ไอ้น้อง
ไปนี่ไงขวามือ
หลังรถหลังรถตู้ ที่เดินออกซ้ายคนเหลือง ตาย จีเนียร์เบนโต
ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้เป็นไงผมไปฝึกกับครูกอไผ่มาแล้วหลังจากที่หยุดแข่ง
ออกเกิน
พักมา หน้าพี่รัฐใช่ป่ะผมอะลุกขึ้นโหดลุกขึ้นเก่งอะ
โหดเกิน
พี่นัทไม่อยากได้ช็อปหรอคนนี้คืออะไรครับช็อป อ๋อพี่ช็อปธีรวัตรเหรออ๋อทีมผมคนเยอะแล้ว6 คนแล้ว7 คนมันไม่ได้แล้ว7 คนนี่ทะลุมิติ ไปข้างในมีรถ
ขึ้นมา จะขึ้นจะชน
เอ้ยมันยังไม่รู้เลยยังไม่รู้
สองคนสองคนสองคน พี่เดินซ้ายพี่เดินซ้ายให้ เล่นเน็ตก่อนได้ตัวนี้
เนี่ยหมดแล้วผมบาดักไปเนี่ย มันอยู่หลังตึกหมดเลยเว้ยพี่นัทใช่ปะเออหลังตึกผมปาดฟรีรอ
ใช่เหรอ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เออสวยน้อง
เล่นมุมนี้ก็สวยเลยครับ <laughs>
พี่นึกว่ามันเข้าข้างในกันมันเสิร์ฟไม่เข้า
เออไม่เข้าเฉย
ไปรถมา
ไม่เข้าก็โดนปาดฟรีเลย ตรงไหน
ข้างหน้าเขา เดี๋ยวจอด
เขาเห็นคิวฟีเป็นเราผมว่าเขาเอา
หรือขับไปไม่ชัวร์นะแต่เสียงรถเงียบ
พี่ขึ้นดูดิ
ดูอยู่
ไปมี
อยู่ไหน
หน้าผมประตูซ้ายมือ หัว สองนัดเจ็บมาก
เข้าหัวเข้าหัวน็อกน็อกสอง
สวย เฮ้ย
เฮ้ยมีรถอีกตรงนี้
Watch out!
ไหนวะไม่เห็น
เหินอยู่ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
แล้วผมถอยกันมุมโล่งเห็นละ
คนเดียว สองคน
อุ้ย
ยางแตก ขวายิงมาปะ
ใช่
อย่าห้าวไอ้หนูอย่าห้าวควันขึ้นแล้วอย่าห้าว ไฟไหม้แล้วมั้ง
จะระเบิดแล้วป่ะน่ะ
ลงแล้วลงแล้ว น้องหนึ่ง
พี่นั่นร่วงมาแล้วอ่ะพี่
ไปดิไปชาร์จอยู่ตรงนี้ปะ
เอ้ยมันชาร์จกัน
เดินได้เดินได้เลยเดินได้เลย
เดินเหรอ
เออเดินได้เลย
เอาดิไม่ต้องรถแล้วขี้เกียจ
เดินได้เลย หมดที่หนึ่งหมดที่หนึ่ง
ให้ผมมีรถตู้ผมขับรถตู้ใกล้ระเบิดไป
ไปเลยไปเลย อุ้ยเชี่ยมยิงมา เบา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 สมกไปอยู่
เฮ้ยมา เฮ้ยใจเย็นใจหนักกระเป๋าอะ
แต่ได้แต่ได้แต่ได้
ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว
ปั๊ม
โดมวัดเองพี่นัทไม่เท่าไหร่
เอียงหัวนะ
สมมติก่อนดีกว่าวะ
เหี้ยไม่ แม่งหลบพอดี แป๊บนึง
ล็อกให้ผมนะ
ได้แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่
มีทนายอ่ะ เออ
มันสเปรย์มา
อุ้ย
มองไม่เห็นว่ะ
ล็อกมาผมจะถึงแล้ว
น็อกตายเลย
สวย หมดแล้วปะ
หมดเลยหมดเลย
แบบมีบักกี้อยู่ เก็บของวะผมไม่อยากเก็บละหาคนดีกว่า
ไปเลย ผมยาแป๊บ
เฮ้ยวงเราอีกก่อนเนี้ย
วงแชมป์อะครับเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนเม็ดหนึ่ง
เต็มบ้านเลยเราอะ
คนเดียวนะคนเดียวนะ เฮ้ยหายแล้ว
ดิบไปด้วยมาดิ
ตายตาย เฮ้ยเข้ามือจัดว่ะ ด้วยไปด้วย บ้านเขาแซม
กูกาเลไฟด
โอ้เหลือ 6 คนแล้ว
ู
น่าใช่ เฮ้ยขวา
Watch out!
เฮ้ย
เข้าหัวเข้าหัว เดินไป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 ล็อกได้อยู่
เจ็บมาก ต้องเอา
เห็นตัวเดียวนะ สวย
รถทองอ่ะรถทองได้ ว่าขับรถติดเหรอ ติด เขาไม่ติด
ไม่ติด
เก็บของกันกระสุนทั้งหมด
ข้างล่างมีเอ้ย airdrop ดอกใหม่วะทางซ้ายอะ
ไปเก็บเดี๋ยว
ไม่นะ
จะติดก็พอพี่แหละพี่นัท
ไม่นะไม่นะ โอ้ย airdrop drop ตรงนี้เยอะจังวะ3 กล่องอะ
ขึ้นเขาดีกว่าผมว่าต้องมีคนวิ่งอยู่บนเขาบ้างแล้ววะ
ไม่วงเราอะ
เฮ้ย ก็ไม่เรามากนะพี่
ขับรถเช็คให้
ผมว่าอยู่ฝั่งพี่เว้ย
คิดเหมือนกันกลัวกลัวอยู่
มันอยู่ซอกแชมป์เปล่าซอกแชมป์อ่ะ เขาอยู่ซอกแชมป์แล้วเปล่า
ตรงนี้ไม่เจอวะ แถวนี้เงียบ อุ้ย
มีเหรอ
ขอบวง
ไม่ทันด้วย
ตรงนี้ไม่เป็นไรไกลไกลอยู่
โคตรไกล
Watch out!
ตรงนี้
เฮ้ยบนเขามี ทำอะไรเนี่ย
ได้เลย
ยังน็อกอยู่นะอ๋อ
มันเข่าใช่ปะ
มายืนส่องข้างใน
มันจะยิงพี่อะดิ พี่ล็อกขวาได้โทนี่
ผมขึ้นเช็คบนเขาก่อน
เออ ล็อกได้เดินเนี้ยเนินเนี้ยล็อกได้
Watch out!
เอ้ยขับไปโอ้ย
อะไรวะอยู่ในรูเหรออุ้ยเหี้ยในบ้านมี ไหนวะ มองไม่เห็น
ในบ้านในบ้านในบ้านวะผมก็มองไม่เห็นเมื่อกี้รีเฟกมา
ปูนอีกอะปูนอะปูนอะตรงปูนอะตรงปูน
เฮียรีเฟกโคตรโอเวอร์ช็อตเนี้ยคือไปเป้า
พยายามเลือดอยู่
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
อยู่ ในปูนเนี่ยไม่รู้มองไม่เห็นตัว
Watch out!
ข้ามไม่ได้ชั้นสองอ่ะ
ที่สโมองก่อน เดี๋ยวเดินชิด
ไม่มีชั้นสองไม่มี
เฮ้ยออกขวาแล้ว
Watch out!
ดาดฟ้าใช่ปะ
ไม่เสียงออกขวามาแล้วโทนี่
Watch out!
ไม่เสียงอยู่ซ้ายยังไม่ออกขวา
แสดงว่าสองตัวอยู่นี่เลย ขวานอกอ่ะ
จะได้มาทางขวาดิ
มาดิ สวยระเบิดนะระเบิด ตัวดี
อยู่ไหน
ไหนวะ พี่ว่าอยู่บ้านนี่แหละเนียนอยู่บ้าน
ขับรถไล่เคมาเดี๋ยว เออโหก็อยู่บ้านถ้างั้นอะ ห้องน้ำในห้องน้ำหนึ่งอะ ข้างนอกดูหมดแล้วนี่
อืมไม่เห็นนะ เฮ้ยบ้านนี้บ้านพี่ เอ้าน้องทำอะไรบอทด้วยโอ้โห
รอ
เออตัวสุดท้ายคือบอท
บอดเพิ่งเกิด
แต่จะเชื่อ
<laughs> อุ้ยคิวเท่ากันเลยโคตรตึงอะครับ40คิวป่ะ15 บวก 15 30อ่ะ
36คิว เอ้ามึงยิงไปเท่าไหร่
เกินไปเป้า ดู damage ดีเกินไปเป้า
36คิวโอเค
ชุบก็เยอะแต่